ดูความกรอบ อื้อหือ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวกระเด็น เพราะไม่กระเด็นแน่นอน สวัสดีครับ จอมพลเชฟริมทาง วันนี้จะมาสอนทำหมูกรอบทะลวงไส้ ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องจิ้ม มา สุดยอดไหมนะ ลองดู หั่นออกมาให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หั่นด้าน เป็นลูกเต๋าเลยครับ แต่ไม่ขาดนะ หั่นแค่ข้างบนมัน อืม เสร็จแล้ว แล้วเราก็คลุกเกลือครับ เอาเกลือโรยก่อนครับ ไม่ต้องเยอะนะ เอาให้มันมีรสชาติ แล้วก็คลุกไปให้ทั่วเลย เท่านี้เลย แล้วเราก็ไปใส่ไมโครเวฟครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟกัน เอาด้านหนังคว่ำลงนะครับ ครบเวลาแล้ว จะใสๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแช่น้ำส้มสายชูอีก ยี่สิบ นาที เทน้ำส้มสายชูลงจานเลยนะครับ แล้วก็เอาด้านหนังหมูลงไปแช่น้ำส้มสายชูเลยครับ ยี่สิบ นาที ตั้งน้ำมันในกระทะได้เลยนะครับ ใช้ไฟกลางแล้วก็ให้ความร้อนสม่ำเสมอ รอให้น้ำมันร้อนก่อน น้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้วครับ เอาหมูลงไปทอดเลย เอาแต่หนังหมูลงก่อนนะครับ อืมมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังไม่ต้องกลัว เทคนิคไม่ให้มันกระเด็นเราก็จะ จุ่มยกจุ่มยก เพื่อระบายความร้อนมันออก สูตรนี้ไม่ต้องกลัวกระเด็น เพราะมันกระเด็นแน่นอน สูตรนี้ไม่ต้องกลัวกระเด็นครับ เพราะเรามีฝาครอบ ป้องกันไว้ก่อน เมื่อกี้ระเบิดเถิดเทิงเลย เราจะทอดเอาแค่เหลืองๆพอนะครับ แล้วก็หยุดเท่านี้เลย แล้วก็ปล่อยให้เย็นไปไว้ในตู้เย็นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวกระเด็นครับสูตรนี้ ปิดฝาที่จ้า ปกติแล้วเนี่ย ถ้าจะไม่ให้มันกระเด็นอ่ะ เราก็จะต้องโรยแป้งมันลงไปในน้ำมันก่อนนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้โรย ก็ปุ้งปั้งอย่างที่เห็นนะครับ ทอดเอาแค่เหลืองๆนะครับ แล้วเราก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นขั้นต่ำสามชั่วโมง หลังจากเราออกมาในตู้เย็นแล้วนะครับ ที่เราแช่ไว้ ขั้นตอนนี้คือการไปทอด นี่มันก็จะเป็นแข็งๆอย่างนี้เลย ยิ่งแข็งก็ยิ่งกรอบนะ ลองดู ไฟเนี่ยเราใช้ไฟปานกลาง ฟูเต็มเลยเห็นไหมครับ อ่า ค่อยๆไล่ทอดไปอีกหน่อยนึง ยกเพื่อระบายความร้อนมันออกนะครับ มันจะได้ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวมันจะกระเด็น พอฟูได้ที่แล้วเราก็เอาอีกด้านลงไปเลยนะครับ ด้านเนื้อเนี่ย ให้สุกทุกๆด้านเลย ดูความกรอบ อื้อหือ นี่ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยใช่ไหม ลองชิมดู อือหือ อือหือ อื้อหือ กรอบสถานทวง อื้อหือ โอ้โห ไม่รู้เคี้ยวหมูกรอบหรือเคี้ยวฟันกูเนี่ย <laughs> กรอบมากครับ อือหือ อร่อยครับ ได้น้ำจิ้มแซ่บๆอีกสักหน่อยนะ อือหือ สุดยอด